สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะแนะนำวิธีการใช้ไม้บรรทัดนะฮะที่อยู่ในแอป ไอบิสเพนท์ นะครับไม้บรรทัดนี้นะใช้งานอย่างไรนะครับ ความหมายของไม้บรรทัดก็คือนะเอาไว้ใช้เพื่อนะฮะในการขีดเส้นตรงนะครับ แต่ในตัว ไอบิส นี้นะครับเราสามารถขีดเส้นตรงก็ได้ขีดเส้นโค้งก็ได้นะครับหรือ เอามาเพื่อนะครับวัดนะฮะตำแหน่ง ว่า ข้อความที่เราวางรูปภาพที่เราวางสัญลักษณ์ที่เราวางนะครับอยู่ในตำแหน่งที่มันแบบ เขาเรียกเรียงที่เสมอกันหรือเปล่านะฮะก็คือไม้บรรทัดเอาไว้สำหรับวัดแล้วก็ใช้เป็น ไกด์ไลน์ในการขีดเส้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเรียกใช้ไม้บรรทัดนะฮะในการ วาดเส้นนะครับเราก็จะทำการ เปลี่ยนให้เป็นตัวแปรงก่อนนะครับเปลี่ยนให้เป็นตัวแปรงก่อนจากนั้นมาที่ด้านบนครับตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลือกคำว่าไม้บรรทัดครับ ไม้บรรทัดตรงนี้นะครับเราสามารถ ที่จะวางนะครับในแนว ตั้งหรือแนวนอนหรือเอียงก็ได้ครับ ถ้าหากเราต้องการขยับไม้บรรทัดนะครับให้กดตรงนี้ นะ กดปุ๊บเราจะขยับไม้บรรทัดได้หมดเลยถ้าหากเราต้องการนะครับให้ไม้บรรทัดนะครับมี มุมที่ต่างไปนะครับเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ครับ อ่าอันนี้ก็คือแนวตั้งครับ อันนี้อาจจะเอียงนะครับเอียงสี่สิบห้าองศาโอเคประมาณนี้นะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับจากนั้น ไม้บรรทัดก็คือนะครับเป็นอุปกรณ์ช่วยในการทำงานให้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่นผมจะวาดเส้นตรงนะครับ วาดเส้นตรง ถ้าไม่ใช้ไม้บรรทัดนะครับ ผมไม่ใช้ไม้บรรทัดนะนะครับ ผมจะวาดเส้นตรงครับเลือก ขนาดของแปรงให้เป็นแปรงแบบขอบขอบคมนะครับ เลือกสีอ่ะสีตามต้องการแล้วนะครับ แล้วทีนี้ต้องปรับขนาดครับ ปรับขนาดของเส้นนะครับ ของหัวแปรง ให้มีขนาดตามที่เราต้องการครับผมจะลองวาดดูนะครับ วาดเห็นไหมครับว่าเส้นมันจะไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าหากผมใช้ไม้บรรทัดครับเปิดไม้บรรทัดขึ้นมาฮะ ผมลองวาดดูนะครับ อ่าเส้นมันจะตรงทันทีเลยครับ นี่คือหลักการใช้งานครับนะฮะเพราะฉะนั้น เราจะใช้ไม้บรรทัดกับพื้นที่ตรงไหนก็ได้กับ layer ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าไม้บรรทัดนี้เวลาที่เรา save ออกไปเวลาที่เราบันทึกภาพออกไปไอ้ตัวเส้นแดงๆนะครับจะไม่ติดไปด้วยนะนะครับจะไม่ติดไปด้วยครับ นะเดี๋ยว undo กลับนะครับ undo กลับนะฮะย้อนกลับประมาณนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่นผมจะวาดเส้นนะครับแนวทะแยงนะครับ ผมก็เปิดไม้บรรทัดขึ้นมานะครับ แล้วปรับให้มีแนวนะครับแนวทะแยงตรงนี้ อ่า จากนั้นนะครับผมก็ทำการวาดครับ ปึ๊บอ่าเห็นไหม เราก็จะได้ไม้บรรทัดนะฮะ อ่าเป็นไกด์ไลน์ในการวาดนะครับแล้วกลับอีกครับ อ่าปรับให้เป็น แล้วก็วาดอีกครับ อ่าประมาณนี้ นะครับ นี่คือการใช้ไม้บรรทัดนะครับอ่าโอเคครับเราต้องแยกแยะ ให้ออกว่าไม้บรรทัดคืออะไรนะครับใช้เป็นไกด์ไลน์ในการวาดรูปในการวาดเส้นนะครับเฉยๆครับ และทีนี้ในฟังก์ชันของไม้บรรทัดครับนะฮะ เราปิดครับ อ่านะฮะเราปิดนะครับปิดปุ๊บตรงนี้ ในไม้บรรทัดนี้มันก็จะมีในส่วนของนะครับการสร้าง วงกลมนะครับการสร้างวงรีการสร้างรัศมีอ่านะครับ อยู่ในโหมดเดียวกันนะแต่ตรงนี้คือไม้บรรทัดนะครับแต่ตรงนี้คือนะฮะเป็นการสร้างวงกลมนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่นผมกดตรงนี้ครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะมีไม้บรรทัดตัวนี้มาให้นะครับแล้วก็มีรัศมีฮะ เราสามารถกำหนดนะครับขนาด ตำแหน่งได้ครับ แล้วทีเนี้ย เราลองวาดดูนะครับ เราลองวาดดูนะครับ อ่ะนะครับเราก็ได้วงกลมที่นะฮะมีความสวยแล้วนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราวาด โดยปกติแล้วถ้าเราวาดวงกลมนะครับโดยไม่มีไกด์ไลน์ตรงนี้ครับเราปิดครับปุ๊บนะเดี๋ยวลองวาดดูนะ เห็นไหมครับ มันก็จะไม่เป็นวงกลมไงนะฮะนี่คือหลักการใช้งานครับ โอเค undo กลับครับ อ่า แล้วทีนี้เราต้องการวงกลมขนาดไหนนะฮะเราก็ปรับเลยครับ วางตำแหน่งที่เราต้องการนะฮะ เอาใหม่ คือการใช้งานเราอาจจะยังไม่คล่องนะครับให้เราฝึกใช้งานบ่อยๆครับจากนั้นเราก็วาดครับ อ่าเดี๋ยวนะ อ่านะครับ เลื่อนไปตำแหน่งอื่นครับ คือในใน ในวงกลมนี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะอันนี้ เราสามารถถ้าเราแตะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ปลายลูกศรเนี่ยมันก็จะวาดที่ตรงนี้ครับแต่ถ้าใครออกมาครับมันก็จะวาดที่ตรงนี้ อ่า นะฮะ ก็คือตัวไอ้วงกลมเนี่ยนะครับมันเป็นแค่ไกด์ไลน์เฉยๆให้เราวาดนะครับให้อยู่ใน รัศมีนะครับที่เราต้องการ อ่าประมาณนี้ครับ เราจะวาดตรงนี้ก็ได้ครับเราจะวาดตรงนี้หรือวาดนอกก็ได้เอาว่าผมวาดข้างนอกกันครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับก็จะได้วาดข้างในครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับเปลี่ยนสี อ่าเอาตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับเราก็จะได้ขนาดที่เราต้องการ นี่คือการใช้นะครับไม้บรรทัดเป็นไกด์ไลน์ โอเคครับผมปิดนะ เข้ามาปุ๊บอ่ามาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้คือการวาดนะครับรูปอ่าวงรีนะครับเดี๋ยวเราปิดให้ก่อน ปิดปุ๊บอ่า มาที่วงรีครับ วงรีนะครับตรงนี้อันนี้คืออะไรอ่าไม่ใช่ อ่าเดี๋ยวย้อนกลับก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวยกเลิกการปิดอ่าเปิดมาใหม่ ตึ๊บอ่านะฮะ ตรงนี้นะครับให้เราปรับ ยืดออกได้ครับ นะฮะ ยืดออกได้ครับ เราลองวาดดูนะครับวาดปุ๊บเห็นไหม วาดปุ๊บอ่านะครับเปลี่ยนสีดูนะครับ เปลี่ยนสีดูปุ๊บอ่าเราก็จะได้แบบนี้ครับ อ่าเราก็จะได้แบบนี้เราลองปิดไม้บรรทัดดูนะครับ ปุ๊บอ่าเราก็จะได้แต่ผลงานนะครับของเราแบบนี้นะฮะ ซึ่ง มันก็ทำให้เราได้ชิ้นงานง่ายๆครับนี่คือหลักการการใช้ไม้บรรทัดครับ แล้วทีนี้นะฮะมีอะไรอีก เอ่อเราก็กดไม้บรรทัดครับแล้วก็กดที่รัศมีครับปุ๊บอ่าก็จะเป็นรัศมีนะฮะ สำหรับใครที่ต้องการวาดรัศมีนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่านะฮะ รัศมีนี้เอาไว้ขีดเส้นนะครับเช่นเอาขีดเส้นนี้อ่านะครับ เส้นก็จะเป็นแบบนี้ครับเหมือนกันครับเหมือนหลักการเดียวกันฮะกับไกด์ไลน์ครับ อ่านะฮะ พอเรานะครับปิดอ่าเราก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือไกด์ไลน์นะฮะในการใช้ไม้บรรทัดอ่าลองปิดดู ปิดไม้บรรทัด นะฮะแค่นี้เองครับง่ายๆนะฮะกับการใช้ไม้บรรทัดครับ เราสามารถประยุกต์ใช้งานได้เพียงเรารู้ว่า ไอ้ฟังก์ชันนี้มันทำงานอย่างไรนะฮะมันมีอะไรบ้าง ในแถวบนนะครับโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ